มีผู้บาดเจ็บในสนามนะครับ ตอนนี้สกอร์นำ 1-0 นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตีเสมอได้นะครับ ตอนนี้ตีเสมอได้ ครับตอนนี้นะครับ ยิงด้วยเบอร์ 8 นะครับ อำเภอครับ ชัยภูมิตีเสมอได้นะครับ โคราชนะครับ ตีได้